เรามาตั้งใจจะดูลมหายใจของเราพยายามรักษาความตั้งใจนั้นไว้ ลมเข้าลมออก ก็ให้อยู่ทุกครั้งไป ส่วนเสียงภายนอกที่จะทำให้เราเผลอไปหรือความคิดภายในที่อยากจะคิดนู่นคิดนี่ บ่นเรื่องอากาศบ่นเรื่องดินฟ้าอากาศอะไรก็ว่าไปไม่ต้องไปสนใจเขา อย่าให้เขาเป็นใหญ่ เราต้องเอาชนะเขา พระพุทธเจ้าบอกว่าเอาชนะตัวเองดีกว่าเอาชนะคนอื่นเป็นเป็นพันเป็นเป็นแสน พอเอาชนะคนอื่นนั้นเขาก็บางทีเขาจะแก้แค้น การชนะของเราอาจจะกลายเป็นการแพ้ไปต่อไปก็ได้ มีมีกรรมมีเวรกันที่นี่ถ้าเอาชนะภายในไม่มีกรรมไม่มีเวรมีแต่กรรมดี ไม่มีเวร พอเอาชนะภายในหมายความว่าภายในจิตใจของเราเหมือนคณะกรรมการมันหลายความคิดหลายความเห็น จุดประสงค์ก็หลายอย่างที่ดีก็มีที่ไม่ดีก็มี คลักกันอยู่ในนั้น ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราเราต้องการความสุขอย่าให้เสียงที่ เป็นฝ่ายของความโลภความโกรธความหลงเอาชนะ ถ้าพวกนั้นชนะเราก็แย่ ทำกรรมลงไปเราเองก็เสียบางบางทีคนความเสียหายก็ลามไปถึงผู้อื่นด้วย แต่ถ้าหากว่าฝ่ายฝ่ายที่เป็นธรรม เอาชนะได้ เราเองก็ได้ประโยชน์คนรอบตัวเราก็ปล่อยรับความดีจากเราไปด้วย เป็นการชนะที่ไม่มีกรรมไม่มีเวร เพราะฉะนั้นเราก็ฝึกอยู่กับลมหายใจใช้สติกับความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวและอาตาปะความเพียร สิ่งเหล่านี้ให้ฝึกทุกวันทุกวันให้มันเข้มแข็งขึ้นมา เพราะสิ่งเหล่านี้แหละที่จะทำให้เราเอาชนะฝ่ายที่ไม่ดีก็ได้ ไอ้ที่ไม่ดีก็ชนะเพราะอะไรเพราะเราเผลอ ความสนใจของเรามันบายไปทางนู้นไปที่อื่น แต่พวกนี้ก็เลยเอา ตอนที่เราไม่อยู่ ที่ท่านก็เทียบเหมือนกับเราอยู่ในห้องมีเก้าอี้ตัวเดียว ถ้าว่าเราอยู่ในเก้าอี้นั้นเราก็ปลอดภัยคนอื่นจะเข้าเขาออกก็ต้องยืน ถ้าเราไม่พอใจเขาก็ไล่เขาออกก็ได้แต่ถ้าว่าเขายึดเก้าอี้เมื่อไหร่เราก็เสร็จ เพราะฉะนั้นความโลภความโกรธความหลงอย่าไปยึดเก้าอี้ในในจิตใจของเรา ให้เรานั่งบัลลังก์ให้ปัญญานั่งบัลลังก์ผู้เดียว ป้องกันไปเลย นี่เรียกว่าเอาชนะตัวเองได้ อย่างที่ว่าเมื่อชนะตัวเองแล้วไม่มีกรรมไม่มีเวร คือเมื่อชนะแล้ว การให้ทานเราก็ยินดีให้การรักษาศีลเราก็ยินดีรักษาเจริญภาวนาก็ยินดีที่จะเจริญ เป็นแต่กรรมที่ดีเท่านั้นเป็นบุญทั้งหมด บุญนี่ให้ความสุขไม่ใช่เฉพาะเราด้วยมันแผ่ออกไป ช่วยคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นการเอาชนะตัวเอง ถ้าทำได้แล้วก็อยู่ไปอยู่ไปใครก็เรียกว่าความชนะมันก็ครอบครอบไปหมดไม่มีใครแพ้เลย มีแต่กิเลสอย่างเดียวที่แพ้แต่กิเลสไม่มีตัวไม่มีตน เขาแพ้ไม่เป็นไร ก็ให้ทำชนะ เป็นนั้นว่าใช้ได้